พอบุกเข้าไป มันแต่วันก่อนมามี
ทั้งแนมหนามาพี่เนี่ยครับ บ่เห็นหน้าบ่ โอเคครับ
ที่เรา อันนี้อันนี้ก็ที่เหลือ
บ่ต้องซื้อไปเอาอยู่กับพี่อ๋อง
วันนี้ก็เด็ก มนต์บันค่ำ
แล้วก็ไปเอากับพี่อ๋องนะ
เขากับนายอำเภอบ่ครับมาแม่
เสร็จแล้วครับ
ครับวันนี้เราก็ออกมาครับ ที่โรงพยาบาลสนาม อำเภอพลทองครับอยู่ที่ ศาล เจ้าปู่กุดเป่งนะครับบริเวณหอประชุม เจ้าปู่กุดเป่งครับ วันนี้เรามี ผู้ป่วยที่ รักษาตัวอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับ ก็คาดว่าวันนี้ก็คงจะเข้ามาเต็มพื้นที่นะครับคือเรามีเตียงอยู่ร้อย หกสิบเจ็ดเตียงก็น่าจะจะเต็มอีกนะครับตอนนี้เรามีพี่น้องของเราที่รออยู่ในศูนย์พักคอยประมาณเกือบสองร้อยคนนะครับ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่จะต้องเร่งดำเนินการทางอำเภอก็มีแนวทางที่จะทำโรงพยาบาลสนามนะครับโดยจะใช้โดมขนาดใหญ่ อีกประมาณสักน่าจะอยู่ได้สักประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงนะครับซึ่งก็ จะสามารถ นำพี่น้องที่ยังค้างอยู่ใน ซี ไอ ของแต่ละตำบลเข้ามารักษาตัว ได้เร็วขึ้นนะครับเนื่องจากว่าบางคนที่อยู่ใน ซี ไอ นั้น ก็ยัง ต้องค้างอยู่ตรงนั้นประมาณสัก สองถึงสาม วันถึงจะมารักษาตัวได้ครับแต่ก็น่าเป็นที่น่ายินดีครับในช่วงนี้ก็มีเมื่อวานนี้มีผู้ที่รักษาหายแล้วก็ได้ออกจากโรงพยาบาลสนามของเราไปแล้วจำนวนสี่สิบคนครับ
ท่านนายอำเภอครับเผื่อมีชาวอำเภอโพนทองของเรานะครับมีอยากจะมีหรือว่าเดินทางมาจากกรุงเทพนี้ทางเราพร้อมไหมครับท่านครับผม
ก็เรายินดีนะครับที่จะรับพี่น้องชาวโพนทองมารักษาตัวนะครับแต่ว่าก็ต้องถือปฏิบัติตามกติกาที่เรากำหนดไว้โดยเคร่งครัดนะครับท่านต้องติดต่อไปที่กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือทางอปทของเรานะครับเพื่อที่จะไปพักคอยที่ ซี ไอ นะครับ ซี ไอ ของเรานี้มี อยู่ในทุกตำบลนะครับ ประมาณ ห้าร้อย เตียงนะครับ ซึ่งท่านจะต้องอยู่ตรงนั้นก่อนนะครับ แล้วก็จะต้องปฏิบัติตาม แนวทางที่กำหนดไว้นะครับ เช่นห้ามดื่มสุราห้ามเล่นการพนันหรือก่อกวนออกจากบริเวณที่เรากำหนดไว้นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะมีในในเบื้องต้นก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมให้การดูแลท่านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ทางรพสตไปดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวอำเภอโพนทองที่เดินทางกลับมานะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เรามีสถานที่ให้ท่านพักคอยและรักษาแน่นอนครับ แต่ว่าบางครั้งก็ต้องรอคอยนิดนึงนะครับ เนื่องจาก มีผู้ป่วย จำนวนมากนะครับ ต้องต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ของเตียงต่างๆนะครับ ที่เอามาฝากนะครับ บางอย่างก็ เราจะต้องส่งเข้าไปให้ทาง เจ้าหน้าที่ทาง โรงพยาบาลเขาตรวจก่อนนะครับ เพราะบางอย่างนี้ก็ เอามาฝากนี้ก็ไม่สามารถที่จะเอาเข้าไปให้ ผู้ป่วยรับประทานได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีอาการท้องเสียขึ้นมาก็จะลำบากเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็จะมีคนมาฝากอย่างนี้ครับทุกวันนะครับ